ปลายเดือนถ้าฝนไม่ตกทิ้งทวนกูกูแตก เฮ้ยเกมนี้มันตลกกูใหญ่แล้ว คือมันพลาดเพราะตกไม่ได้ยังดีกว่าพลาดเพราะไม่ได้ตกปลาที่ผมรู้จักมันเก่งกว่านี้ไม่ใช่ตัวเชียนี่แน่นอนไอพ้อย คลิปนี้ทำมาเพื่อสรุปสิ่งที่ผมทำภายในฤดูใบไม้ผลิของ coral Island ว่าแต่ละวันทำอะไรไปบ้าง หรือเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมหยุดเกมก่อนแล้วผมเปิด นี่คือสิ่งที่ผมจะทำใน ฤดูใบไม้ผลิครั้งนี้ เราจะทำเบ็ดกับสวิงทองให้ได้เร็วๆ เพราะว่าเราจะได้จับไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ให้ได้สองตัวนี้ การจะทำเบ็ดกับสวิงเราต้องไปให้ถึงสาหร่ายทอง ก็คือผ่านเมืองนางเงือกไปหน่อยหนึ่งเราปลูกแบบห้าคูณห้าไปก่อนนะ เอ้ยดาวเอ้ยต้องปลูกสามคูณสามไปก่อนนี่หว่าพอจะได้สปริงเกิลห้าคูณห้าก็อีกสักพักใหญ่เลย แต่ว่ายังทำไม่หมดเนี่ยทำถึงแค่ summer หรือถึงแค่ fall ไป fall ก็ยังไม่เสร็จ ยังขาดของอีกสักสองสามชิ้นมั้ง แล้วก็ summer แล้วก็พวก อี ที ซี ก็พวกของที่ได้ทุกฤดูหรือพวกนมอะไรเงี้ยไม่ได้ทำเลย เอาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อน ข้าม คนเขาอ่านแบบเยอะแล้วเราไม่เน้นเสียเวลา เพราะว่าเวลามันไม่หยุด เรามี turnip เราเอาแครอท ขาย แล้วก็เอาสิ่งที่คุ้มตังค์ที่สุด โอเอโออีกทีนึงกลับบ้าน ไม่ ไม่ดีเท่า short นี่ปีไปก่อน อันนี้ใช้ อันนี้ใช้ แล้วทำอะไรวะ ทำได้แค่เคลียร์ฟาร์มวะ มันไม่มีอื่นได้ทำอะช่วงวันแรกๆอ่ะ อ่ากล่องนี้เอาไว้เก็บของที่เป็นออร์แกนิก เก็บไม่ทั้งหมดนั่นแหละ ของที่ยังไม่ใช้เนี่ยเยอะเหลือเกิน อุ๊ย ไม่ใช่นี้ อันนี้เอา อ่ารดน้ำเสร็จยัง เสร็จละ จริงถ้ามีคนมาช่วยรดน้ำมันจะเร็วกว่านี้ อันนี้คือแบบว่าวันเวลามันไม่เคยรอใครเดี๋ยวจริงๆเราควรเคลียร์แถวบ้าน ตอนนี้ stem มันเหลือไง นี่ดอกไม้ อะไรอะ คืออะไรอะ solar fragment อันนี้ไม่เคยได้ Emanation Fade Light Independently เอ่อ วันวันหนึ่งนี่เร็วมาก เหมือนเมื่อก่อนมันช้ากว่านี้ป่ะวะ จบวันที่สองโดยที่ ได้ตามมาแค่นี้ วันที่สอง ซัมควายคาตุโกไม่เป็นไรครับ โอ้ได้ อันนี้โอเค มีจดหมายมาแล้ว เราไปเอาเบ็ดตกปลาแล้วก็ไปตกเราไปตกปลาแมวดีกว่า ขนของหน่อย โอ้ย เอาไม่ต้องตกแล้วดิได้แล้วนี่ปลาแมว เราต้องทำเบ็ดทองกับสวิงทองให้ได้ เบ็ดทองจำเป็นกว่าสวิง เราจะทำเบ็ดก่อน ใช้เงินหมื่นเจ็ด หกวันก่อนสิ้นเดือนเนี่ย เอ้ามาถึงโตเหรอ วันที่สี่ ฟุบตกปลา เกมชิวๆอย่างเงี้ยผมเล่นได้ทั้งวันบอกเลย แต่คนดูไม่ดูเพราะเกมมันชิวเกินไป ได้ราคาวันนี้ เรียบร้อย เราได้แล้วสามอย่าง ยุคค่านะเอ้ยวาซาบิ หนึ่งอัน แล้วก็เขียว แต่อันนี้ใช้ เห็ดมอเรล ปั๊บ เก็บมาซา โดนเข้าให้ uncommon เหรอ อุ้ย อันนี้ใช้ปะนี่ น่าใช่นะ เออ ใช่ ถูกต้อง หน้าตาเหมือนกันเลย มันใช้อะไรอีกอย่างนะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราเป็นกล่องเก็บของที่เอาไว้ วางไว้มุมนี้ จะได้ไม่หลงกับชาวบ้านเหมือนนี้ เอ้ยแมลงสวิงอยู่ไหน นี่ ขาไม่แดงไม่มีแรงเดินไอ้ตัวนี้ มีพันหกเราเอากระเป๋าก่อนหนึ่ง สิ่งที่ทำตังค์ให้เราได้ดีที่สุด ก็คือมีสองอันคือ potato กับ cauliflower เอานี้กัน เยียวมันสูงกว่าเรานี้ เฮ้ย ไปจับแมลงกันต่อ เงินแม่งดีกว่าเร็วกว่า ตั๊กแตนตำข้าว มันเทศก็ต้องใช้ tiger แม่งจับยากมาก ลองดูก่อน คิดว่าถ้าเป็นสวิงเงินหรือแบบถ้าถ้าจับถ้ากินน่ะน่าจะได้ เนี่ยเกือบ ถ้าเป็นสวิงทองถ้าเป็นสวิงเงินน่าจะได้ จังหวะเมื่อกี้คือแบบเฉียดนิดนึงไม่ก็หาหายามากินน่ะน่าน่าจับได้ขอเร็วหน่อยครับ <laughs> ขอเร็วหน่อยครับพี่ ไม่ต้องไปลงไปทองเลยวะเชี่ยต้องฝนตกด้วยนะไอ้ชิเกตไอ้ไอ้ที่ปลาจระเข้เนี่ย ไอ้ฝนไม่ตกมันไม่ออกด้วยมันจะพลาดก็ตรงมันไม่ออกนี่แหละ เอาเปิดแล้วนี่เยี่ยม อ่าเอาทุกทุกตัวได้เลยนี่หว่า โอเคนี่ ได้ candy มาสาม ฟาร์ม level up level up ห้าไปสามหุ่นไล่กากับโอ้ถ้าขึ้นหุ่นไล่กางี้พรุ่งนี้โดนแดกแล้วหนึ่งวันที่หก อันเนี้ยกาแดกแล้วตรงนี้ ตลกแดกนั่นไงว่าแล้ว เราไม่แคร์เท่าไหร่ อันนี้ flower น่าใช้ได้นะเอามาหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วดอกไม้ที่ใช้คืออะไรของที่ไอ้นี่เนี่ย อ๋อเดซี่กู เก็บอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ใช้ โอ้ยได้มาสี่ร้อย วันที่เจ็ด นี่เป็น quest ไม่เป็นไร เรายังไม่อยากลงเราลงไปแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรเต็มที่ก็หาได้หาแร่มันหาเมื่อไหร่ก็ได้หลังๆหาไวก็ด้วยอันนั้นมัน reset ทุกวันอะใต้น้ำมันไม่ reset อะเพราะลงไปแล้วมันไม่ถึงห้าชั้นมันก็ไม่ประโยชน์มันก็รีกลับมาเหมือนเดิม แอสเซมล็อตมันเนี่ยเออใช่ใช่ไหมแอสเซมซิลมอด สีเขียว แล้วก็ปิดไป ขายให้หมดก่อน skill point กับโต๊ะทำแก้ว อ่าแป๊บเราจะลงเราจะได้ลงน้ำไหมยังวะเวลาแม่งมีน้อยเหลือเกินโอ้ยมาแล้ว ดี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  เมื่อไหร่ลงน้ำได้ต้องลงไปถึงทองเลยนะเว้ยน้อง เฮ้ยนี่มาละ ดีครับดีดีดีแต่จะเอาเงินก้อนใหญ่ แต่ไม่ต้องลดเยอะก็ต้องเป็นกระหล่ำแหละเดี๋ยวจบเดี๋ยวหมดล็อตนี้ก็เป็นกระหล่ำดีกว่า ลดนานเฉยๆลดนานไม่ลดเยอะ มาคุย ส่วนที่ยากสุดของเกมนี่คืออันนี้แหละเราหาทำเลกันแล้วเราก็ กดมันได้เยอะ หามาทำเคียวมันก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เก้า ข้ามเหมือนเคยข้ามก็ไปลงเหมือง ไปหาแร่ มันก็พอจะมีไกด์ guideline อยู่บ้างในหัว อยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ ไม่แถวนี้ก็แถวตรงนี้แต่ไม่ใช่ข้างบนเท่าที่จำได้ สี่สิบชั้นเอานี่ Cherry Blossom เอาไม่จ่าย festival แล้วกันนะ ไม่เอา ไม่เอา อืม ปกติแล้ว YouTube ไม่ค่อยมีคนนะฮะ ถ้าไม่ได้เล่นไอ้ไอ้นั่นอ่ะ อ่าชื่ออะไรนะ ที เอฟ ที จะไม่ค่อยมีคนนะ ผมก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้หันไปอ่านเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ไอ้เหี้ยอยู่เท่านี้ เยี่ยว นี่ไงรบมาแล้ว สิบสอง เราเน้นขุดแล้วอัพอันนี้ไปก่อน ล็อกโดมิโน เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดเราไปได้ หาไปเดินขอบ เอานี่ เราจะได้ลดน้ำน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ chance ประหยัด stamina เอาหินมา เอาหินมา มันก็พอจะหาตังค์ได้อยู่บ้างนะ แต่ก็ สิบสามละ ไป หาเทพธิดา แล้วค่อยกลับมา ไม่เห็นภาพเลยว่ะ ไม่ <laughs> เห็นภาพเลยว่ะ นี่ได้ เอ้ย ไม่ต้องทำสวิงก็ได้นี่หว่าเฮีย กินยาเดียวเอง อุ้ย จอก โอ้โถเอ้ยสายเป็นแมลงแหล่ทำได้แค่นี้ แต่ปลามันตกไม่ได้ <laughs> ปลามันคือคนละภาพเลยนะ อันนี้มันยังแบบ เอ้ย เรายังพอมีของช่วย อันนั้นมันไม่มีของช่วยเลย นี่ เราได้ sugar cane seed แล้ว เอาแมลงใส่ไปเลยกันนี่ไหนก็อยู่ในมือพอดี แมลงแลใส่เข้าไป นี่เรามี เรามีอรขาดยุคค่ากับ พิงซิลาเพียเนี่ยหาได้แล้ว แต่ว่ายัง อันนี้มีนี่ อ่า pink snapper ก็หาได้แล้ว เดี๋ยวค่อยตก อันนี้ มาสองตัว ตัวนี้ฤดูนี้ไม่มี อันนี้ฤดูนี้มีแต่หาไม่เจอ นี่ไง ห้าอัน อ่ะ pink snapper ได้แล้วนี่ จริงเราควรลงมาทุกวัน เพื่อเผื่อมันเกิดแถวนี้อย่างนี้ อืม ถ้าเกิดแถวนี้อย่างนี้ก็พอได้อยู่นะ คงตกไม่ไกลแถวเดิมแถวที่มันอยู่มากนักเท่าที่จำได้ สวิงเนี่ยเราตัดไปเลยเพราะว่าเราจับได้แล้ว สวิงเราจับได้แล้วเราไม่ต้องทำอีกแล้ว tiger beetle มันง่ายกว่าที่เห็นเยอะเลยแต่ปลานี่ไม่ใช่ ปลานี่คนละภาพ มันไม่เคยเกิดที่เดิม มันสุ่ม บอกให้ดูทำไมอ๋อรักษาคอรอมั้ง เลือกอะไรระหว่างเงินสองร้อยกับแร่สิบอัน การสองร้อย จะไม่มีแดกแล้วค่ะ อืมไดเวล diving up สิบสี่แต่เราเราหา hardwood ได้เราเอามาระเบิดเอไอกองนี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ hardwood ดีกว่านี่ไม่ได้ wood เฉย hardwood ต้องเป็น ต้องเป็นตออีกอันหนึ่งเอ้ยเหลือนี้ไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้สองว่ะไม่ได้เว้ย มีเท่าไหร่ มีสามสามโอ้โหขาดเยอะเลยขุดอะ หมดอะกูว่าตามิน่าวันนี้หมดกันนี่แหละเดี๋ยวมันเตะไม้มัน drop วะ นี่ไงเออ drop จริงด้วย จำได้เหมือนคุ้นๆว่าเคยทำอยู่แล้วมันเขย่าเขย่าแล้วมัน drop เรียบร้อย recycling machine เอานี่ก่อน เปิดสกายเลยนะอยู่ตรงนี้ drop ตรงนี้อยู่ตรงนี้อันนี้แถวนี้ ไอ้คือติดต้องมีเท่าไหร่อ่ะมีตรงนี้อีกตรงนี้อีกโหกูจะหมดเฮียกูน้ำตากูจะไหลวะโอเคแล้วมันทำอะไรต่อละเอาไปหา สาหร่ายเพิ่มก่อนถ้าเรามีสาหร่ายเยอะเราก็นั่นหมายความว่าเราก็จะมีเอ่อเงินเยอะขึ้นเพราะว่าถ้าเราทำเมล็ดเป็นดาว ทองได้แล้วเอ้ยไอ้เฮียนี่มันทำอะไรทำไงนะ อาหารทะเลซีวีสิบ โอ้ยสาหร่ายเพียบเบิ่ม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  เอาอีกฉันก็นึกว่าจะมีคนมาเล่นกับฉันบ้างไม่มี ไม่เป็นไรคนเดียว เรามีเคลเยอะแล้วเดี๋ยวเรา หาตังมาก้อนหนึ่ง เอาไปอัพเมล็ดแล้วพวกนี้ถ้าเป็นดาวดาวทองแดงหมดก็น่าจะได้ ได้เยอะ ที่เหลือเราเอาไปทำเบ็ดสวิงนี่ปล่อยมันไปเรามีหนทางของเราแล้วแต่ไม่ไม่รู้ว่าเหยื่อมันทำให้ตกปลาง่ายขึ้นไหมด้วยวะ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะโอเควะได้พันหนึ่ง ได้พันหนึ่ง ได้สิบห้า สมองผมตันหมดแล้วพี่ไหวพี่ไหวพี่โอ้ยโอ้ยนี่ โหแต่ ถ้ามี warp อะดี hot spring เปิดมี warp อะ ลองดูนี้ มี warp อะไม่มีมีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ถ้า warp เข้าตรงนี้ได้แล้วไปแช่น้ำร้อนทุกครั้งที่ stamina เราเราหมดอะคุ้ม เพราะมันฟื้นเร็วแต่ว่าไม่มีถ้าเรา ลงเร็วเราก็ไปแช่เร็วไปแช่เร็วเราก็กลับมาเร็วปะเสียดายแม่งเดินช้าถ้าเป็นเงือกอะแม่งพุ่งไปเลย อ๋อได้พอดี ถึงเวลาขึ้นไป แช่น้ำร้อนอาบน้ำแร่แช่น้ำปลา บวกสี่เอ่อมันบวกเร็วกว่าที่คิดถ้างั้นหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้ประมาณสักสองร้อย สองชั่วโมงห้าโมงไปลงต่อได้ทีหนึ่งเท่ากับเรามี stamina พันหนึ่ง ถ้าถ้าเรามีถ้าเรามีสี่คนเราจะมีสี่พัน stamina สองชั่วโมงครึ่งถึงจะเต็มหลอด เฮ้ยตัวนี้ใช้นี่อ่า cannon เฮียสักอย่างเนี่ย นี่เนี่ยเอาเนี่ย ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ cannon jellyfish ไม่เอาขายนี่ เอา kelp จริงตังค์มันก็ดีกว่าแต่เอา kelp ดีกว่า เอามาห้าร้อยเกือบได้ละเกือบได้ค่าอีเตอร์ละ เกือบได้ค่าเคียวละค่าเคียว จะเล่นมานี่ไม่เคยเก็บของป่าเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย มามะพร้าวอย่างเพียบมะพร้าวอย่างเพียบมือเส้นทางเส้นทางหาตังของเราตอนนี้เฮียสอยมะพร้าว จะบอกนะวันนี้ปิด ไม่ปิดนะครับเราจะได้ไปลงน้ำกันต่อ สักห้าไอ้สักสี่โมงค่อยไป แต่ว่าถ้าเราปลดมากกว่านี้มันจะได้เป็นแปดเว้ยแต่ว่าเราทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เพราะว่ากว่าจะถึงตรงนั้นแม่งเท่าไหร่ตั้งแปดพันหกพันนั่งจำไม่ผิด ถึงจะได้ผลที่นี่คูณสองอ่ะ เราก็เรื่องของเราไปไงเราก็อยากจะทำอะไรเราก็ทำแค่มันมีคนมาเอา stamina มาช่วย มันก็ work แล้วแบบขุดเหมืองเงี้ยแบบโอ๊ยพี่แม่งกว่าจะลงเสร็จกว่าจะอะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้นี่มันปอมๆนี่หว่าเอาตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจ ไอ้ก็ไม่ได้นี่ ตัวนี้เราใช้ ปอมปอมแคปนั่นคือแค่แบบแค่อันแรกแม่งตั้งยี่สิบแล้วอะที่นี่ต้องไปทางนี้อีกนะ หนึ่งพันโอเค วันที่สิบเจ็ด วันเกิดน้องหลิงมันพูดปิดไปเนี่ยไอ้ร้านมันเล็ดอะปิดแต่มึงก็ปิดหรือเปล่าตะหลิง ไม่ปิดนะสองพันกว่าบาทวะโอ้ย จริงเดี๋ยวถ้าเรามีตังค์เราเอาเคลไปปั่นได้เลยอะแต่ว่าตังค์มันไม่ตังค์มันไม่ถึงอะ เราอัปเกรดอ่าคุณภาพอันนี้ก่อนถ้าเราอัปเกรดแล้วเราจะขายของได้แพงขึ้น เฮ้ยไม่เจอเลยเหรอวะ หายไปไหนอะ หายไปไหนอะ ขายที่ไม่ขายที่นี่ไปเลยมันจะอ่อนนี่ใช่ไหมเก็บไม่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 เก็บได้วิ่งสอง Recycling Machine วันที่สิบแปด ลงเอาเป็นที่เกี่ยวนะเกี่ยวเกี่ยวก่อนแล้วกัน ถึงที่ทุกคนบริจาคว่าวับถึงจะเปิดจำไม่ได้เว้ยว่ามันเปิดเพราะว่าเราบริจาคเออว่าเป็นเพราะว่าแรงเมือง หรือเป็นเพราะทำพานกันแน่ แต่ว่าพานปลาไม่มีทางเสร็จ เลยอะ ไปเกต พันห้าเหรอ เอ้าพันห้าพี่ว่าไงน้องเอาไปลง กับดัก ขาย ว้าบ เด เอ็น ได้มาพันสองเดี๋ยวได้ตังค์สิบเก้า บอลซาบเกตโอเค ได้แล้วเราลงน้ำต่อได้แล้ว แต่เราลงทันหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนั่นคือประเด็นนะครับ คือถ้าถ้าเป็นฤดูสองถ้าเป็นฤดู summer แล้วไปถึงอ่ะไปถึงแน่ แต่ถ้าเป็นฤดูแรกอ่ะไม่ถึง เงินไม่ถึงพึ่งไม่ได้หรือขยับไปหลบไปตรงซอกไหนหลืบไหนของจักรวาลนี่วะ อันนี้มันเสียเวลาเยอะนะเนี่ย โอ้โห แค่เราอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อเสียเวลาไหมนี่ฮะ ไม่อยากแดกจาหมุเราแดกอันนี้ สองอันสามอันเลย อันนี้เอาออกมา ครบห้าขาย ยังไม่มีอะไร ได้มาพันสอง จากการจับแมลงเยอะเลยไอ้เฮียลีฟไม่ตั้งอุ้ยอ๋อได้จากพวกนี้เยอะวันที่ยี่สิบ นี่ปลายังไม่ได้ตกนะแต่ว่าปลาเยลโลอิวเราตก summer ต่อได้เราไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นได้แล้วปลูกเอ่อมันฝรั่งได้อีกทีหนึ่ง วันที่สิบเอ็ดกูเพิ่งจะ ทำเบ็ดทองแดงได้ห้าเบ็ดเงินอาจจะพอลุ้นป่าวะ สองวัน ยี่สิบยี่สิบสองถ้าเราได้มายี่สิบสี่แล้วก็ เจี๊ยบได้เลยอะ ถ้าปรับเป็นห้าสิบตั้งแต่แรกก็อาจจะทันก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้ดิ ปกติก็ไม่เคยเล่นแบบนั้นอยู่ดี เราใช้เวลา เก้าวันที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุดก็แล้วกันนะฝนยังไม่ตกเลยนะเนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาเท่าไหร่ฝนตกแค่สองรอบก็คือต้นต้นเดือน ปลายเดือนถ้าฝนไม่ตกทิ้งทวนกูกูแตกกูแตกก็คือกูทำเสร็จทุกอย่างครบได้หมดไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามึงไม่ออกฝนตกอะนะ นั่นคือแย่มากเลยนะกูพยายามจนเจียวหมุน อันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ใช้แบมบูชุดโหแมลงเพียบอยากจับทั้งนั้นแต่จับไม่ได้เวลาไม่เหลือแล้ว ส่วนใหญ่ถ้ามันมีที่กั้นมันจะไป drop จากอีกฝั่งหนึ่งซะมากกว่าเจอโอเคเจอ ใช้เวลาสี่วันอย่างน้อยวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกต้องได้ทองซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย มาเวลาสัตว์เก็บเข้าตัวแม่งเลยเฮียวินบินผ่านหัว เอ้า what the เอ้ย what โอ้ยงั้นกูก็โอ้โห ทำไมซ้ำซ้ำทำไมซ้ำซ้อน นี่โอ้ฉันเจอนางเงือกด้วยค่ะ เรียบร้อย เขียว เขียว สักอย่างเลยขายทิ้งอย่างเดียวเพราะเราต้องการตังค์ เท่านั้นสำหรับวันนี้ ตังค์เยอะได้แค่นี้เหรออุ้ย ได้ตังค์ด้วยสปริงเกิลแล้วกัน อุ้ยสองพันสามเลยว่ะ Tree Plant Festival ไม่เข้าไม่ว่างค่ะไม่ว่างค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เมืองแรงอีดีแบบนี้ ว้า ได้มาพันบาท พันยี่สิบสองทำอะไรต่อดีนะ ขาย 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 เจ็ดสิบไปที่ฟาร์มเอาไปปลูก ลงน้ำต่อ เอ้ย ไป ไปนั่นไปแช่น้ำเนาะ ได้เบ็ดมาแล้ว ทำของต่อครับพี่ สองวัน ยี่สิบสี่ มีเวลาอีกสี่วันในการรอฝนตก ถามแค่นี้ว่าน้องจะตกจริงหรือเปล่า ออกที่นี่ เขียว ฝนจะเพิ่งตกนะฝนจะเพิ่งตกนะ ฟาร์มเวลสี่ เมสันจามาแล้ว ไฮโดร เก้าพันกว่า วันที่ยี่สิบสาม เอานี่ไปเก็บก่อนได้ปะเอาพวกนี้ไปเก็บก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กุ้งเซ็กซี่ไม่ได้ใช้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กุ้งเซ็กซี่นี่หว่า กุ้งหลังดอก ใส่ ใส่ไป ใส่ไป จริงนี้มันเคยเจอแล้วล่ะ อันนี้ต้องลึกกว่านี้ อันนี้ลึกกว่านี้อีก เดี๋ยวต้องทำไอ้นั่นด้วย เอ่อ สปริงเกิลเยอะๆเลย เยอะๆแบบเยอะๆเลย เพราะว่าเราต้องปลูกเป็นอุตสาหกรรมแล้วทีนี้ นั่นไปก่อน ยี่สิบสามเป็นยี่สิบสี่ ไม่เจอจริงเหรอจ๊ะแถวเนี้ยจ้ะ จริงเหรอจ๊ะแต่หนูอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแต่หนูไม่ขึ้นเหรอจ๊ะถ้าเราเก็บจากข้างล่างแม่งพุ่งไปตรงนู้นนะโอ้โหตลกใหญ่เลยทีนี้ขำเลย ตืดตืดได้เบ็ดเงินมาแล้ว เอามาห้าอัน pickaxe ทองแดง ไม่ เหลือด้วยเป็นไงเดี๋ยวเราหามาเพิ่มแค่นี้ไม่พอหรอกยังไงก็ไม่พอ เดี๋ยวสร้างกล่องเพิ่มอีกโอ้ยเต็มตัวไปหมดของโบแบบไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะซ่อนตรงไหน ขยะเกี่ยวได้ไหม อ่ามันเตียนขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะต้องยังไงอีกวะ หลบหลบอยู่ตามซอกตามซอยตามชอน ตรงไหนมันเป็นแบบนี้กับกูอีกแล้วตอนนั้นที่กูเล่นก็ไม่ออกก็ต้องรอขยะหล่น แล้วก็สุ่ม drop มันใช้เป็นอะไรมันใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ drop เหรอวะไม่ได้ใช้เป็นแบบของอยู่ตรงนี้เหรอวะ Diving level ห้า Scrap Chest วันที่ยี่สิบห้าฝนตกไหมจ๊ะ นี่สบายแล้วไม่ต้องทำเลยเลยตื่นมาเกี่ยว อ่าต้องถึงเวลาไปฟาร์มเพื่อตกปลาแล้วปะวะงั้นตอนตกปลามันจะเราจะกระจอกลงลงทะเลไปเราไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอะที่เราตกโค้ยแล้วนี่หว่าเรามันเบ็ดเงินแล้วนี่เวลาตรงนี้ก่อน โอ้ pink snapper ไม่ดิ้นเลยลูกต้องรอพี่ว่าสิ้นสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวค่อยลงน้ำใหม่ว่ะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โอ้พี่เอ้ยมันแต่ดูแชท efficiency นี่ไง energy cost อ๋อนี่มัน energy cost reduce นี่หว่า เปิดตัวโอ้ดาวทองด้วยอะไรวันนี้ก็ตัวแค่ <laughs> ปลาคาร์ฟดาวเงินกูอยู่ไหนปลาคาร์ฟดาวเงินกูอยู่ไหนอะ จะเป็นหมึกตัวปะ บอกเลยว่าใช้เวลานานกว่านี้อย่างน้อยสามเท่า ถ้าเป็น ปลาจระเข้นะ นี่ได้มาแล้วครับ Yellow E Moray มันคือปลาอะไรมอเร่นี่หว่าตัวเดียว สองพันเลยเหรอ โอ้โห วันที่ยี่สิบหก ไอ้ตกไหม ไม่มีเสียงเลยว่ะ โอ้โหไม่ตกดูเลยจะตกแทนนะไม่ไม่ฝนไม่ตกเนี่ยความชำนาญมันลดแค่นั่นเองนี่ลงเหมืองแล้วกันเอาเว้ยลงเหมืองเว้ยลงเหมืองเว้ย โอ้โหสี่สิบป่ะเรียบร้อยเปิดเหมืองเหมืองใหม่ครับ จามูตีขวด โอ้เจอแร่จะใส่แร่เลย วันหนึ่งอ่ะขอวันเดียวสองวันที่เหลือเนี่ยสามวันที่เหลือเนี่ย โอ้โหให้ก้อนสุดท้ายจริงๆเหรอ โอ้โห เอ้า เอ้า เฮ้ย ฮะ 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 ทำไมอ่ะ มันขาดมันลืมหินก้อนไหนวะ ลืมหินก้อนไหนอ่ะเฮ้ยเกมนี้มันตลกกูใหญ่แล้วทางลงไม่มีเออ ไม่เข้าใจเลย แล้วเราก็เอาโอ้โห กูต้องล้างแล้ววะโอ้สรุปแม่งไม่มีทางลงให้กูหลอนแล้วอะเฮ้ยมันมีทางลงจริงปะวะ แบบนี้ไม่ทางลงจริงปะวะพอโดนไปทีนึงแม่งหลอนเลย ออกฝนตก ไมนิ่งสี่ดียี่สิบเจ็ด มันเกิดพาโบล ไม่สนไม่ มันจะไม่ตกจริงๆเลยครับพี่ไม่ทำไงฝนไม่ตก ขอร้องอย่าให้ผมต้องไปแก้ save เกมว่าให้มันตกเราเล่นกันวานิลาได้ไหมวันสุดท้ายน่ะ ฝนทิ้งฤดูฝนเข้าฤดูอะไรก็ได้งั้นว่าเรามันจะอยู่กันยังไงล่ะเฮ้ยชีวิตน่ะแต่ไอไอลงเหมืองแล้วไม่เจอเนี่ยผมครั้งแรกเลยนะที่ผมไม่เจอมันเป็นมันเป็นคอเกมที่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะไม่ควรบั๊กอะ แต่ถ้ามันไม่ตกอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ความผิดกูเลยกูทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วแต่มันต้องตกอ่ะนอนข้ามวันขอให้ฝนตกด้วยเถิด อืม ไม่เอาเราไม่แก้ไขเกมเราแค่ต้องการให้เกมมัน <laughs> ฟังก์ชันอะ available ต้องเป็นอันเนี้ย มันต้องเป็นอันนี้อะไม่งั้นมันไม่ได้อะ open open lock เราจะรู้ได้ไงว่ามันติดแล้ววะเราจะเตรียมการมาทำไมวะเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อะ มันจบตั้งแต่เดือนแรกเลยเหรอเฮ้ยฝนไม่ตกก็คือเดือนแรกจบเลยคือฝนไม่ตก challenge กูจบตรงนี้เพราะฝนไม่ตกคือมันพลาดเพราะตกไม่ได้ยังดีกว่าพลาดเพราะไม่ได้ตกนอกจากเกเตอร์เนี่ยตัวอื่นผมจะขายทิ้งหมดจะไม่เก็บไว้ทำไอ้ bundle เลย เออมันออกเช้า อันนี้มีแวว ไม่น่าใช่อ่อนไป ปลาที่ผมรู้จักมันเก่งกว่านี้มันไม่ใช่ตัวเชียนี่แน่นอน คงเป็นปลาอย่างแต่เต็มที่ก็ grouper อะ grouper หลงฤดู ไม่ใช่ปลาหายาก เอ้าใช่ด้วยใช่ปะนี่ เอ้าเหรอ ไอชิ้นนี้มันตกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ หอ ไอ้นี่มันตกง่ายอย่างนี้เหรอไอเนี่ยไอ้นี่ตกง่ายอย่างนี้เลยเหรอง่ายกว่าฉลามมากฉลามบกค้อนอะนะผมจำได้ว่าครั้งแรกๆอ่ะชิ้นมันโคตรยากเลยอ่ะยังยากชิบหายเลยอ่ะผมแบบว่าตายเฮลสเตอร์เจียนยังยากกว่านี้สเตอร์เจียนยังยากกว่านี้อ่ะแล้วก็จบวันนี้ก็เท่านี้เลยดิ rare fish ไป gator ว้าว เออไอไอใต้น้ำนั้นไม่แย่มากเลยอ่ะ ก็ไม่ออกผมต้องรออย่างน้อยก็ครึ่งเดือนอ่ะไม่ได้เพราะว่าฤดูร้อนผมต้องผมต้องไปถึงเหมืองเออผมต้องไปถึงใต้น้ำชั้นลึกสุด ไปเอาไอซันปลาอะไรนั่นอ่ะ อ่ะวันสุดท้ายนอน วันที่หนึ่ง summer โอ้ยนี่คนนี้ผมจะจีบคนนี้ผมจีบคนนี้ ผมจะจีบดีน่าแต่ปีนี้จีบไม่ใช่หรอก